เมื่อสามีพาเมียของตัวเองไปจับปลาที่ลำคลองแห่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเหวี่ยงแหไปสักกี่ครั้งก็ตาม ก็ได้มาเพียงปลาบู่ตัวเดิม เฮ้ย วันนี้ทำไม หาปลาไม่ได้สักที ไอ้ปลาที่เราอยากได้กลับไม่ได้ ได้เพียงปลาบู่ทองตัวเดิม มันเป็นวันอะไรของเรากันนะ และเมียได้เกิดความสงสารปลาบู่ที่ตั้งท้องตัวนี้ จึงได้บอกให้สามีปล่อยไปซะ พี่จ๋า ปล่อยมันไปเถอะ มันกำลังตั้งท้องไข่อยู่ สงสารมัน และด้วยความโมโหนะครับ สามีที่หาปลาไม่ได้อยู่แล้ว หนำซ้ำเมียของตนเองยังได้บอกให้ปล่อยปลาตัวนี้ไป ทำให้รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก สามีจึงได้ตีเมียของตัวเองให้ตายไปกับลำคลอง แล้วต่อมาจากนั้นนะครับ เมียของตัวเองได้กลายเป็นปลาบู่ทอง และได้ว่ายไปยังบ้านของสามีตัวเอง และลูกสาวได้เห็นปลาบู่ทองตัวนี้นะครับ บ่อยครั้งจึงทำให้รู้สึกทันทีว่า คือแม่ของตนเอง นี่ใช่แม่หรือเปล่าจ๊ะ หนูคิดถึงแม่เหลือเกิน แม่กลายเป็นปลาบู่ทองไปแล้วใช่ไหม และต่อมานะครับ ลูกสาวของตัวเองได้นำข้าวมาให้ปลาบู่ทองกินทุกวัน และวันหนึ่ง ลูกสาวคนโต แต่คนละแม่นะครับ ได้เห็นว่าน้องสาวได้แอบเอาข้าวมาให้ปลาบู่ทองตัวนี้กิน จึงทำให้โกรธเป็นอย่างมาก เฮ้ย นี่แกเอาข้าวมาให้ปลาบู่ทองตัวนี้กินใช่ไหม ที่บ้านก็ยังไม่มีข้าวจะกินอยู่แล้ว และแม่ของพี่สาวได้สั่งฆ่าปลาบู่ทองตัวนี้เสีย และทำให้น้องสาวเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึงแม้จะพยายามช่วยปลาบู่ตัวนี้แล้ว แต่แล้วก็ช่วยไม่ทันนะครับ โถโถแม่ หนูช่วยแม่ไว้ไม่ทัน ขอโทษด้วยนะจ๊ะแม่ ฮือฮือฮือ หลังจากที่ปลาบู่ทองตัวนี้ตายนะครับ ได้เกิดความอัศจรรย์ เกล็ดของปลาบู่ทองเกิดกลายเป็นทองคำและเพชรนิลจินดา และน้องสาวก็ได้เก็บข้าวสารที่ผสมกับเกล็ดทองคำเก็บไว้ในตัว เมื่อพี่สาวได้รู้เข้า ก็พยายามแย่งชิงจากน้องสาว ลูกๆ แม่เอาทองของน้องสาวของแก สงสัยมันไปขโมยของเขามา เอาของมันมาให้หมดเลยลูก อย่า อย่า หนูไม่ยอมนะจ๊ะ นี่ทองของแม่ของหนู และแม่เลี้ยงนะครับ ได้เอาเรื่องไปบอกสามีของตัวเอง และสามีรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก และได้ขังลูกสาวคนเล็กไว้ในกระท่อมกลางป่า และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามรับชมในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ